ประกาศจับนายฟ้าสางลูกพ่อใหญ่
แสดงว่าเคยมาแบบนับหัวกันมาก่อน
อ๋อเคยมานั่งกินเบียร์กันในนี้เคยเป็นห้องมาก่อนแล้วถูกทุบพื้นทิ้งนะฮะเราจะเห็นสัตว์ประหลาดซ่อนอยู่ข้างในดงครับตรงนี้นะครับทุกคนเป็นชั้นดาดฟ้าแล้ว สวัสดีครับทุกคนอยู่กับนนท์วันไลฟ์นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะพามาสำรวจโรงเรียนร้างสภาพด้านหน้านะฮะจะมีขาตั้งของศาลพระภูมินะครับผมตั้งอยู่เต็มไปหมดเลย ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณวัดนะครับแล้วส่วนตรงนู้นนะฮะเป็น โรงเรียนร้างครับ โรงเรียนนี้น่าจะร้างมานานแล้วฮะนี่ เชี่ยน่ากลัวว่ะแต่เราต้องเอาชนะใจตัวเองครับผมเข้าไปสำรวจดูว่าในนั้นนะฮะมีสภาพเป็นอย่างไรศึกษาประวัติศาสตร์นะครับก่อนที่นี่จะถูกทุบทิ้งไปนะครับผมเราไม่ได้มาหาผีเราไม่ได้มาลองของเราไม่ได้มาอะไรเกี่ยวกับผีนะครับเราจะมาสำรวจเฉยๆว่าสถานที่เนี่ยมันเป็นยังไงข้างในมันเป็นยังไงนะฮะอันดับแรกครับเห็นจีวรหรือว่าอะไรผูกอยู่กับเสาไหม จีวรเว้ยมันคือจีวรอ่ะมีใครมาผูกไว้วะ3ชั้นปะ ยุคเมื่อประมาณ 10,000 ล้านปีที่แล้วนะครับนกกระจอกเทศนะ
นนท์อย่าเข้าใกล้
ทำไมอ่ะ
มีต่อ
เออว่ะเชื่อรังต่อเต็มไปเลย แม่งอยู่เก่าจนแบบต่อเข้าไปทำรังเพิ่งเข้าไปทำรังเนี่ยถ้าเราเดินมาตรงนี้ฮะเราจะเห็นสัตว์ประหลาดซ่อนอยู่ข้างในดงครับตัวอะไรอูฐ ทำไมอูฐท้องมันแบบท้องมันพังขนาดนั้นวะเก่ามากๆแล้วนะครับยีราฟแคะ ยีราฟพันธุ์นี้คือแบบ
มันไม่ได้แคะนะเว้ยดูดีๆมันจม
เออมันจมไปเลยอ่ะจมไปในปูนเลย ดุนะเว้ย
แอบแบวมากเลยทำตาโตด้วย
ในส่วนของข้างๆโรงเรียนเนี่ยจะมีโกดด้วย บันไดมันเล็กมากๆอ่ะ มีประมาณ 1 2 3 ชั้นนะครับ อันนั้นเป็นดาดฟ้านะฮะ แล้วก็มีห้องที่สูงขึ้นไปอีกเป็นชั้นที่ 4 นะครับ ข้างบนนั้นนะฮะ ข้างบนจะมีนกด้วย โอ้โห เหมือนเป็นที่เก็บของอะเนาะ เหมือนเขาไปเก็บของอะ ห้องคณิตศาสตร์ใช่ไหม เปิดได้ปะวะ เปิดไม่ได้เว้ยล็อกอยู่ เหมือนเก็บพวกขวดพลาสติกพวกขยะอะไรพวกนี้ป่ะ บันไดขึ้นได้สองข้างนี้ขึ้นได้นะ กระจกแตกใยแมงมุมเต็มไปหมดนะฮะ ดูใยแมงมุมนะครับ โอ้โห นี่คือชั้น2แล้วอะ อันนี้คือห้องที่มันปิดข้างล่างเนาะ โอ้โห
มีกระดาน
เหมือนตรงนี้เคยเป็นห้องมาก่อนแล้วถูกทุบพื้นทิ้งนะฮะ แล้วพื้นมันก็พังตรงนี้ ยังมีคนมาเขียนอยู่เลยนะห้องนี้อะไรเงี้ย อะไรนะ
มีปีพศอยู่
โอ้ย 2526เหรอ โห เก่ามากนะฮะ เขาทุบพื้นออกนะครับตรงนี้ โอเค เราเข้ามาอีกเราจะ
46 ปีแล้วอ่ะ
46 ปี โอ้โห พื้นนี่แบบคือแบบ นี่เป็นเหมือนถูกเผานะ นั่นเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้นะครับ นานแล้ว ตรงนี้ฝั่งนี้ก็เป็นส่วนด้านหน้าเนาะที่เราเห็นจากข้างนอก
สันดาน
เหมือนเพิ่งจะมีคนเข้ามาด้วยเนาะพวกวัยรุ่นเข้ามามั่วสุมอะไรปะวะ นี่เป็นรังนกนะครับ นกมาทำรัง โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งเนาะ
มีไม้เลย
เป็นพื้นไม้ หัวขาด ศิลป์โดยเดฟหรืออ่าง ให้คนด้วย ศิลปะนะครับทุกคน มีหยักย่าย
แต่เงียบจริงๆ
นี่คือเป็นขวด น้ำแดงนะครับ
ไม่รู้อะไรอยู่ในขวด
เป็นธูปปะ ธูปอยู่ในขวดแล้วทีนี้มันแบบ
น่าจะมีคนมาทดลองอะไรแน่
คือน้ำเนี่ยหมดขวดเลยนะเว้ย เก่ามาก
พอทุกสถาบัน
พ่อทุกสถาบันยังมาถึงนี่อ่ะ ตรงนี้ดีกว่าศิลปะนะครับ คาราบาวแดงประกาศจับนายฟ้าสางลูกพ่อใหญ่ดอน
อะไรเนี่ย
หิวขี้
อะไรเนี่ยมานินมังกรมาเกี่ยว
คืออะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย
คิดกันเป็นวันเลยนะ
ค่าเหล้า จำนวนวันที่คืออะไรเบียร์
แสดงว่าเคยมาแบบนับหัวกันมาก่อน
อ๋อเคยมานั่งกินเบียร์กันในนี้
นี่
4 ขวดเหล้า2 ขวดอึ๊บ4 แก้วอะไรอ่ะ โอ้โหปะ ลองดูถ่ายดูตรงนี้ดิคือแบบเชี่ยอย่างน่ากลัวตรงเนี้ย ตรงส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นห้องพักครูครับแล้วด้านนู้นกับด้านนี้เป็นห้องเรียนข้างล่างก็เป็นห้องเรียนโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นที่3เลยนะฮะ โหทำไมบันได
ความสวย
ออกแบบเล็ก เล็กมากอะเนาะ
ดูดิมันเป็นห้องโถงที่น่ากลัวมากเลย
ตรงนี้นะครับทุกคนเป็นชั้นดาดฟ้าแล้ว มาไม้ขึ้นมาเลย สิ่งที่น่ากลัวคือมันแคบมันแคบมากๆนะฮะบันไดแคบ
อันนี้ไม่เคยมีคนขึ้นแน่เลย มันมีรอยหญ้าไหมมันมีรอยหญ้าทับเลย
ห้องอะไรเนี่ย ห้องอะไรวะ
เก็บของน่าจะห้อง
ห้องเล็กมากอ่ะ ดูห้องนี้ดิ
ห้องขนาด2 เมตร
เออโคตรเล็กอ่ะ คือสิ่งที่กูตกใจหรือว่าอะไรมึงลองถ่ายตรงกระจกดิเห็นตัวเองถ่ายตรงกระจกดิเห็นตัวเอง ลองซูมไปดิ ฮัลโหล เฮ้ยพึ่งด้วย
แต่ขนลุกแปลกๆว่ะ มันเงียบไงมันเงียบเลยอะ ที่เราไปมันไม่เงียบไง
อันนี้คือแบบเหมือนจะเป็น ห้องเก็บของปะวะ
ก็เลยแบบตอนเก็บของเก็บไอ้นี่ไงแทงน้ำแทงอะไร
ดูท่าเหมือนจะเป็นโรงเรียนสมัยก่อนวะเนาะ
เก่าเก่าจริง
โรงเรียนสมัยก่อนเก่าๆเหมือนเป็นโรงเรียนอนุบาลด้วยซ้ำไม่น่าเป็นประถมนะเพราะพื้นที่มันเล็กขนาดนี้ โหซากสภาพ อะไรวะอิฐเหรอ
รองเท้า
เศษรองเท้า โหดูข้างล่างดิ
เชี่ยหลอนกระจก
หลอนกระจกเห็นหน้าตัวเอง
ดีไซน์สองข้างเขาจะไม่เหมือนกันนะอันนี้ลงไม่ได้
เฮ้ยตรงนี้เหมือนเป็นห้องเก็บของเนาะ
เป็นห้องที่ต่อเพิ่มขึ้นมาดูกระจกเห็นนะกลางกับยังปิดกลางกระจกเลย
เออ
มีช่องว่าง
ใช่ใช่ เฮ้ยห้องนี้ถือว่าน่ากลัวนะเป็นห้องที่ไม่มีรูระบายอากาศอะมีแต่หน้าต่างอันเนี้ย
ร้อนมาก
หน้าต่างอันเนี้ยจะระบายอากาศ แต่ส่วนตรงเนี้ยมันแบบมันไม่มีระบายอากาศเลยเปิดไม่ได้เว้ย ห้องนี้มันอึดอัดชิบหายเลย ไปเราลงกันดีกว่า
เก่าจริงถ้าประตูแบบเนี้ย แบบนี้ประตูเก่ามาก
ชั้นข้างบนขึ้นไม่ได้แล้ว มามีประมาณนี้แหละเราจะลงกันแล้วโรงเรียนก็มีประมาณเท่านี้นะฮะเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนที่ไม่ใหญ่นะครับเป็นโรงเรียนเล็กคาดว่านะที่ผมไม่รู้ข้อมูลนะน่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาลนะครับ แต่เรื่องลี้ลับเงี้ยมันมีแน่นอนผมไม่อยากบอกข้อมูลเยอะนะฮะโอเคไป ลงกันข้างล่างดีกว่า โอ้ยเดี๋ยวไอ้ลองถ่ายดูดิโอ้โห น่ากลัว โอ้โห ไป ไม่ลงมาที่ตอนลงเราก็จะเห็นอีกมุมมองหนึ่งนะ เห็นแบบ ข้างในห้อง โอ้โห ไป
ที่เราลงทางถ้าขึ้นทางโน้นเราลง
ไป โหนี่คือถึงแล้วชั้นล่าง ไป มีห้องนี้ห้องเดียวนะครับที่เราเข้าไม่ได้เนาะเขาไปเก็บของ
ห้องเก็บของสำคัญของ
ไปแล้วก็ห้องนี้นะครับ ห้องนี้เราเข้าไม่ได้ อันนี้เป็นขี้วัวดูดิ มันต้องมีวัวเดินเข้ามาชาวบ้านเลี้ยงวัวแน่ๆเลยรู้จักข้างนอกน่ากลัวนะเว้ยดูดิ
โอ้ข้างในไม่น่ากลัวเหรอ
ข้างในก็น่ากลัว
1 2 3 4 4 8ห้อง
งูเหรอคาบงูปะ เสียวงูมาก นี่เป็นน้ำนะครับ นี่คือด้านหลังโรงเรียน โอ้ ข้างหลังก็ดูหลอนนะดูดิ เชี่ยยังหลอนอ่ะ ใครรู้จักสถานที่ร้างนะครับหรือว่าอยากให้ผมไปที่ไหนเนี่ยก็ทัก inbox แฟนเพจทัก inbox แฟนเพจทักข้อความแฟนเพจมาบอกกันได้นะครับผมแต่ผมคิดว่านะถ้ามาตอนคืนโคตรหลอนนะย้ำนะครับผมรายการผมคลิปผมนะไม่ได้เป็นแนวแบบล่าท้าผีสำรวจหาผีจะไม่ใช่เชิงนั้นนะฮะจะเป็นแบบสำรวจเพื่อให้รู้ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับผมเพื่อให้เป็นประวัติศาสตร์นะครับแก่คนรุ่นหลังลูกหลานเราเหลนโหลนนะครับผมได้ดูนะฮะก่อนที่สิ่งเหล่านี้นะฮะจะถูกทุบทิ้งไปในอนาคตนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ได้เห็นแล้วข้างในเป็นยังไงก็หลอนเอาเรื่องโอเคก็ยังไงชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนช่องนนท์วันรับนะครับผมโอเคขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนจะไปเนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนดูสภาพข้างหน้าลองจินตนาการดูนะถ้าเกิดว่าเป็นโรงเรียนจริงๆเนี่ยข้างหน้าตรงนี้น่าจะเป็นลานเป็นสนามหญ้าเคารพธงชาติอะไรประมาณนี้นะยืนสวดมนต์กัน